ลองเอาคาร์บามินไปฉีด
ค่ะ
พอผลผลิตออกมาคราวนี้มันได้ดีอ่ะ เอาได้ดีกว่าประหยัดกว่าเราใช้ปุ๋ยเยอะเลยเม็ดเต่งสีสวยสีแดงฝักใหญ่
อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดานารี หรือน้องกิ่งไผ่ นักวิชาการของบริษัท Esteem Intertrade จำกัด หรือตานกเงือกค่ะ การเพิ่มผลผลิตของข้าวโพดจำเป็นต้องมีการบำรุงต้นให้สมบูรณ์ค่ะ เพื่อให้ต้นพร้อมต่อการติดดอกออกผลอย่างเต็มที่ วันนี้ดิฉันนะคะอยู่ที่แปลงข้าวโพดอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เพื่อสอบถามเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดว่ามีวิธีการดูแลต้นอย่างไร
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแม่บังออนนะคะ หรือคุณบังออนจุลพันธ์ค่ะ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดกันนะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะมาสอบถามแม่บังออนนะคะ เกี่ยวกับว่าแม่ปลูกข้าวโพดสายพันธุ์อะไร และทำไมถึงเลือกสายพันธุ์นี้คะ
เลือกสายพันธุ์ของดีครับ เพราะว่าใช้มาทุกปีผลผลิตดีแล้วคราวนี้ก็ใช้ของ 9979 กับ 9950 ป้าใช้อยู่2,000
ค่ะ และแม่มีวิธีการดูแลและเพิ่มผลผลิตข้าวโพดยังไงบ้างคะแม่
อ๋อทุกปีนี้แม่ก็จะใช้ ปุ๋ยเนาะใช้ปุ๋ยสองรอบแต่ปีนี้แม่ใช้รอบเดียว
ค่ะ อืมเพราะว่าราคาปุ๋ยแพงด้วยใช่ไหมคะแม่
ใช่ใช่ปุ๋ยมันแพงแล้วคราวนี้ก็ แม่ก็ไปร้านยา ร้านยาของ วิทย์อะวิทย์จันเจริญทรัพย์
อืม
อยู่ที่นายมเนี่ยแล้วเขาก็แนะนำให้ใช้
ค่ะ
ของนกเงือกนี้
คาร์บามิน
จ้ะจ้ะ
ฮอร์โมน
ลองมาใช้ดู ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยกล้าใช้เนาะเพราะว่าปีนึงเราได้ครั้งเดียวเอาลงมาฉีด10ไร่พอประมาณสัก20กว่าวันแม่ก็ใช้ปุ๋ยไป5
ค่ะ
ลูก20ไร่เนี่ยนะแล้วคราวนี้ก็รุ่นสอง
ค่ะ
รุ่นสองก็ลงประมาณข้าวโพด กินได้อะ เลยไข่ปลากายแล้วเนาะ กินได้แล้วทีนี้ก็ลองเอาคาร์บามินไปฉีด
ค่ะผลเป็นยังไงบ้างคะแม่
ผลผลิตพอผลผลิตออกมาคราวนี้มันได้ดีอ่ะ เอาได้ดีกว่าประหยัดกว่าเราใช้ปุ๋ยเยอะเลย
อ๋อ ค่ะ เพราะว่าคาร์บามินเนี้ยมันจะช่วยลดการใส่ปุ๋ยได้ด้วยค่ะแม่เพราะเขาเป็นอาหารพืชเนาะตัวนี้ค่ะ
เม็ดเต่งสีสวยสีแดงฝักใหญ่ คนหักนี่เขาโอ้โหไปโฆษณาใหญ่เลยภูมิใจเนาะพอทำแล้ว
ใช่
เราได้ดีแล้วคราวนี้ผลผลิตก็ดีขึ้นเงินเราก็ได้เยอะแต่เราประหยัดต้นทุนไปอีกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่บังออนมากๆนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลข้าวโพดค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ
คาร์บามินเป็นอาหารเสริมประกอบด้วยแคลเซียม 1.5% โบรอน 0.05% แมงกานีส 0.1% ทำให้พืชมีพลังงานเพียงพอในการสร้างเนื้อเยื่อเพื่อการเจริญเติบโตค่ะ ช่วยในการสะสมอาหาร การติดดอกออกผล เพิ่มน้ำหนัก สามารถใช้ได้กับทุกพืชเลยค่ะ อัตราใช้นะคะจะอยู่ที่ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ เกษตรกรท่านใดมีปัญหาหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลข้าวโพด สามารถทิ้งข้อความไว้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เอสทีมอินเตอร์เทรด คุณภาพคู่เกษตรกรไทย ขอบคุณค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องนะคะ บ๊ายบาย
เอสทีมนั้นตรานกเงือก ทางเลือกของเกษตรไทย จะทำนาทำสวนทำไร จะทำนาทำสวนทำไร จะปลูกอะไรใช้นกเงือกก็ดี